เฮ้ย เพลง
น็อค เซอร์ไพรส์ค่ะ
เพลงมาได้ไงอ่ะ
ก็วันนี้วันครบรอบ1 เดือนของเราไงคะน็อก น็อกกลับบ้านอ่ะเพลงก็เลยอยากมาเซอร์ไพรส์แต่เนี่ยดูสิโดนน็อคเซอร์ไพรส์ซะก่อนอ่ะ เพลงอ่ะไปหาน็อคที่คอนโดแต่ว่าเพลงติดต่อน็อคไม่ได้อ่ะ
อ๋อโทษทีเพลง
พี่ลืมเหมือนเดิมเลยนะ
เพลงร้อนใจ เพลงก็เลยไปที่คอนโดน็อคค่ะ พี่ยามเขาจำเพลงได้นะ ก็เลยบอกนิติให้ ก็เลยให้เพลงเข้าไปรอในห้องค่ะ เพลงเจอมือถือวางอยู่ก็รู้เลยว่าน็อคลืมไว้ เลยลองไปตามหลายๆที่นะ ทั้งที่มหาลัย ที่สนามกีฬา แต่ว่าที่ไหนก็ไม่เจออ่ะ เพลงก็เลยใช้โทรศัพท์ของน็อคโทรหาแม่น็อค บอกว่าน็อคลืมโทรศัพท์ไว้ แล้วมีธุระด่วนต้องเจอน็อค
แม่น็อคใช่ไหมคะพอดีน็อคลืมโทรศัพท์ไว้อะค่ะแม่
แม่น็อคก็เลยส่งแผนที่มาให้ค่ะ เพลงก็เลยขับตามมาถึงนี่
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1 เดือน เพลงมีของขวัญมาให้น็อคค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
อะไรอ่ะ เสื้อคู่ ป้าสวัสดีครับ
ทำไมเพิ่งกลับบ้าน
โหป้าขอพักหน่อยดิเรียนมันเหนื่อยนะ
เรียนเหนื่อยเรียนเหนื่อย ป้าส่องเฟซเองนะวันๆเห็นแต่แบบเต้นลีดอยู่นั่นน่ะ ถามจริง เป็นเปล่าวะเนี่ย
เป็นไรอะป้า
เอ็งชอบผู้ชายปะ ไม่ได้นะเว้ยป้าขอเลย
ขออะไรอะป้า
ขอป้าคน
แม่
เฮ้ย เล่นอยู่นั่นแหละไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาช่วยทำงาน
ครับครับป้า
โอ้ ได้ใครมา
ก่อน
แกมาได้ไงวะ
ฉันเหรอ อ๋อพอดีฉันเนี่ยโทรไปหาโดเรมอนมาแกแล้วก็ขอยืมประตูวิเศษพอนึกไปนึกมาถึงหน้าแกเนี่ยฉันก็มาโผล่ที่นี่เลย
งั้นถามใหม่ แกมาทำอะไรวะ
ร้อนนะแก ฉันมาทำอะไรเหรอก็เพราะว่าเรื่องที่แกโทรมาไงนี่ใจฉันเนี่ยอยากจะมาหาแกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะแต่ติดตรงที่ฉันเนี่ยต้องนอนให้ครบ8 ชั่วโมงแล้วก็รอแดดหมดค่ะเล่าเรื่องของแกมาให้หมด
ก็ ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วเออ
นี่ฉันไม่ได้มาถึงนี่เพื่อมาฟังแกบอกฉันว่าไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
แกมีพิรุธใส่ฉันน่ะ ถ้างั้นแกเรียกไอ้น็อคออกมาเลยสุดหล่อของฉันอยู่ที่อัมพวานี่
ไอ้น็อคไม่อยู่บ้านหรอก
ไม่อยู่อะไร เรียกมันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมันจะได้มาช่วยฉันง้างปากแกไงแล้วฉันก็จะได้เจริญหูเจริญตากูเห็นหน้าแกด้วย นั่นมันไอ้น็อคนี่โอ้ยตายยากจริงเลยอ่ะ น็อค น็อคคะ ยิหวาอยู่นี่ค่ะ
น็อคคะ ผู้หญิงคนนั้นนะคะใครเหรอคะ
ผู้หญิงคนนั้นนี่ใครอ่ะ ฉันว่าฉันคุ้นๆหน้าไหนก่อน เอา ไอ้ก่อนอ่ะ ฮะ อุ๊ย เอ้า นี่มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย พวกแกสองคนมีอะไรกันหรือเปล่า
เฮ้ย เปล่านะเว้ยไม่ได้มีอะไรกัน
อ๋อฉันมาดูดบุหรี่อ่ะ
เออใช่ ส่วนฉันมาขอบุหรี่ก่อนดูด
คือ พวกแกสองคนเลิกบุหรี่แล้ว
อ้าวน็อคอยู่ที่นี่เองอ่ะเราเองเดินตามหาตั้งนาน แล้ว นี่ทำอะไรกันอยู่อะคะ เพลินเพลงนะคะเรียนอยู่นิเทศค่ะ
อ๋อ นึกออกแล้ว